ครับก็นะครับมารายงานตัวนะครับอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับหลังจากที่ นะครับหวยได้ออกไปแล้ว มันก็ต้องมีทั้งชุดทั้งเข้าและชุดหลุดนะครับ ชุดสรุปไม่เข้านะครับเรามาชมในชุดที่เข้าก่อน นะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับก็คือสองสอง นะครับผลรางวัลออกออกมาทั้งสามตัวเลยพี่น้อง นะครับออกสี่สองสอง ตรงๆนะครับสิบหกมีนาคือชุดที่หนึ่ง นะครับชุดนี้นะครับ ชุดถัดมานะครับ เป็นเลขชุดสองตัวบนล่างนะครับสิบหกมีนานะครับชุดลอตเตอรี่ไทย นะครับ เต็มๆนะครับ เข้าอีกแล้วนะครับผู้ชม สองสอง นี่ครับ ชุดลอตเตอรี่ไทยนะครับ ผมเชื่อว่าบางท่านนะครับที่ไปหาลอตเตอรี่นะครับโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมีนะครับสองสองนะครับ นะครับซึ่งสองสองนี่ครับก็จะได้มาทั้งสองสูตรเลย อันนี้ก็สองสอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ ห้าส่วนนี้จะเป็นสอง ห้า แปด ห้า เก้า สอง นะครับเราก็มาชนเลขสองสอง นี่ครับที่ผมวงกลมให้ นะครับทีนี้ สามตัว ทุกท่านบอกโอ้โหน่าพลาดน่าเสียดาย แต้มเดียวพี่น้อง ตัวเดียวจริงๆนะครับออกสี่สองสอง เราได้แค่สองตัวบางท่านบอกไปตัดเล่นเนี่ย โอกาสที่ไปตัดเล่นไม่มี นี่ครับ ตัวนี้ก็พลาดไปแต้มเดียว อันนี้ก็พลาดไปแต้มเดียว ตัวนี้ก็แต้มเดียว ดูดีครับ อันนี้ก็แต้มเดียว หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ครับสามสองสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสอง สามหนึ่งสี่สามสองสี่เนี่ย เราได้แค่พอสองสอง ถ้าจับเล่นกันจริงๆนะครับเสียดายมากเลยสี่สองสอง เผอิญหลักร้อยเราไปได้ที่หนึ่งกับสาม พลาดในชุดสามตัวแต่ชุดสองตัวบนล่าง ตัวนี้นะครับ เลขชุดสองตัวบนล่างนะครับชุดลอตเตอรี่ไทยที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับสองสองมีหลายท่านที่คอมเมนต์นะครับเข้ามากันเต็มๆอ้าวถัดมานะครับ ถัดมาอีกแล้วนะครับชุดนี้ เป็นเลขชุดสองตัวบนนะครับห้างวดติดนะครับสองตัวบนและสองตัวล่าง หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดเรามาดูงวดที่หก นะครับอีกแล้วครับหกงวดติด เต็มเต็มอีกแล้วครับนี่ครับในชุดสามตัวด้วยซ้ำเนี่ย สี่สองสอง นะครับ เข้าเต็มเต็มอีกแล้วนะครับสิบหกมีนานะครับ เลขชุดสองตัวบนล่างชุดลอตเตอรี่ไทยสองสอง หนึ่งสองสอง สามสองสอง สองสอง นะครับ สองสอง นะครับ สองสอง หนึ่งชุด สองสอง สองชุด สองสอง สามชุด สองสอง สี่ชุด มาดูชุดนี้อีกครับ สองตัวบน สองตัวล่าง สองสอง เห็นไหมครับ เข้าอีกแล้วครับ หลักสิบล่างนะครับชุดสรุปหลักหน่วยล่าง นะครับ ชุดสรุปหลักหน่วยล่าง นะครับ แล้วก็มีชุดสรุปนะครับหลักสิบล่างสามสูตรแม่นๆนะครับเราไปเข้าที่เลขหนึ่ง เห็นไหมครับ เราไปเข้าที่เลขหนึ่งนี่ ตัวนี้นะครับสิบหกมีนา มาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาครับ อ่ะอย่างน้อยก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับสอง สอง หนึ่งสูตร สอง สอง สองสูตร นะครับ สอง สองอีก นะครับสามสูตร สอง สองอีก นะครับ สี่สูตร ทั้งหมดสี่สูตรตัวเลขชนสอง สองนะครับแต่ตัวเลขมันไม่สวยผมจึงไม่กล้าฟันธงให้สอง สอง ผมถึงไม่กล้าฟันธงให้สอง สอง นะครับ และส่วนในชุดสามตัวโอ้โหหลายท่านบอกโอ้ยร้องเก็บปวดเลยแต้มเดียว นะครับบางท่านบอกร้องเก็บปวดเลยแต้มเดียวสาม สอง สอง นะครับสาม สอง สี่ ถ้าสอง สอง สี่เราได้โต๊ด สาม สอง สองถ้าเป็นสี่ สอง สองเราได้เต็ม สอง สี่ หนึ่ง สอง สองดูสิครับมันก็จะพลาดอย่างหนึ่งอย่างละหนึ่งแต้มเสียดายมาก นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของชุดสรุป สรุปให้นะครับหนึ่งแปดออกหนึ่งเก้า พลาด นะครับ สองสี่ออกสองสองนะครับตัวเลขจะวนอยู่เนี้ย วนหนีไกล นะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้านะครับเราจะประเดิมกัน นะครับเราจะประเดิมกันเลย เราจะประเดิมกันในส่วนของชุดสองตัวบนล่างนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเราจะมาต้อนรับสงกรานต์กัน นะครับสิบหกมีนานะครับชุดสองตัวบนห้างวดติดสองตัวล่างนะครับสองตัวบนสองตัวล่างห้างวดติดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้างวดที่หกนะครับเข้าเต็มเต็ม เดี๋ยวงวดที่เจ็ดวันที่หนึ่งเมษายนเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ดีใจดีใจกับทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาสูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติแต่ช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับให้ฟรีนะครับให้ฟรีการันตีไม่มีเก็บตังค์แน่นอนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในช่องเลขเด็ดแอปเปิลเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในชุดนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะตามมาจะติดนะครับอันนี้ก็สองสอง นะครับมีสองสอง นะครับตัวนี้ก็สองสอง นะครับหลักสิบเข้า นะครับเข้ากันบานละไทยเลยนะครับแล้วก็จะมาส่วนชุดนี้อีกครับไอตัวนี้ก็สองสอง นะครับเดี๋ยวมีกันสองสองกันนะครับงวดหน้าเดี๋ยวเจอกันแน่นอนสิบหกมีนา นะครับนี่ครับ หลักสิบล่างนะครับตรงๆเลยครับออกหนึ่งเก้าเนี่ย เห็นไหมครับ หกศูนย์หนึ่งในชุดหลักสิบล่างนะครับ สิบหกมีนา เข้าเลขหนึ่ง เดี๋ยวตามต่อแน่นอนครับส่วนกันที่ตามต่อเราจะแบบเดิมชุดนี้หนึ่งเมษา เราจะประเดิมชุดนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับในสูตรในสูตรสองตัวบนล่างห้างวดติดนะครับเราก็เข้าสองสองกันตรงๆ สำหรับวันนี้ ยินดีกับคนที่ถูกนะครับคนที่ผิดพลาดนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อ่างวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ